สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันคือเก่าพี่น้อง เริ่มสิเว้าลาวแบบชัดเจน ถ้อยทุกถ้อยทุกคำแล้วเด้บาดนี้ <laughs> เริ่มสิบ่มีไทยปนแล้ว ตอนนี้ตี๋เล็กกำลังพาขับรถนำหาทีมงานพี่น้อง แผนกส่งเสบียง <laughs> ได้หุ่นคักแผนกส่งเสบียง แต่ว่าตอนนี้ 10 โมงแล้ว คิดนำทีมงานเด้บาดนี้ ทีมงานช่างอุ้ยวินซิ่งสลิงทองคำเด้พี่น้อง พอดีเพิ่นมากู้รถอยู่ยโสธร แล้วบัดนี้วุ้นนำก้นมา นำเสบียงนำก้นทีมงาน แต่ว่า 10 โมงแล้ว บ่รู้ว่าทีมงานได้กินข้าวกินน้ำไปนี่ เป็นห่วงแล้วนี่ แต่ว่าซื้อแนวกินมาส่งหั่นล่ะ แต่หาเพิ่นได้ฮองท้องหรือบ่ฮองท้องหั่นเด้ แต่ว่าตอนนี้นำหาทันได้เห็นอยู่ จักสิริสิตั๋วหรือสิพาไปถืกก็บ่จัก สิริบอกอ้อมไปทั่วทีปทั่วแดน บ่ทันได้เห็นทีมงานอยู่ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลำบากเติบ ลำบากเพราะหยังว่าติ ลำบากเพราะฝนตกนี่ล่ะ ปฏิบัติงานปฏิบัติการก็สิอีมันลุ่มปุ่มเป่าแหน่เด้บาดนี้ เดี๋ยวเข้าสู่โหมดภาษาไทยก่อน สิริบอกว่าขับไปอีก 1 กิโลเมตรว่าซั่น โอ้ นี่เด้ต้นพร้าวหลายอยู่ตั๊ว ทีมงานล่วงหน้ามาก่อนแล้ว มาฮอดหน้างานแล้ว วุ้นกับตี๋เล็กมานำก้นจวดมา ใช้เวลา 2 ชั่วโมง มาฮอดยโส จากบ้านวุ้นออกมาหน้างานหาช่างอุ้ยนี่ก็ 160 กว่ากิโล ก็เหมือนปากซอยเพิ่นเด้ มันชินแล้วเนาะ เฮาเดินทางตลอด ตอนแรกๆ 100 กิโลนี่มันไกลตายแท้ว่ะ บัดเดี๋ยวนี้ 100 กิโลก็คือจั่งขี่รถไปแคนดงนี่ล่ะ ไกลโพด ชินแล้ว 200 นี่ชิวๆ เลย 600 ยังธรรมดา ไปหลายๆ มันก็เลยกลายเป็นเฮาชิน แต่แรกๆ นี่ โอ้ นั่งจนดากด้าน พี่น้องเอ้ย มาทางนี้ก็สิมีแต่โคก มีแต่ป่า มีแต่ท่งนงท่งนา เอาฟังสิริไปนำกัน มันว่าอีก 400 เมตรเลี้ยวซ้ายว่าซั่น เป็นตาได้เห็นทีมงานบ่ คือหลงโคกหลงป่าคือกัน บ่แม่นสิได้ไปเก็บเห็ดถ่าติบัดนี้ แม่นทางบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่อยากพากย์ โอ้ หลุม หลุม เนี่ย อย่าจื้อบัดนี้ น้ำแดงจึ่งขึ่งบ่บาดนี้ ต่างคนต่างมีมารยาทซึ่งกันและกัน เพิ่นก็สิถ่อมให้เฮา
แกแมคโครตัวนี้
เอ้า เจ้าของก็ฮู้จัก
เบิ่งจากลักษณะ
เพิ่นบีบแตรใส่เฮานำเด้ติ
ขอบคุณครับ นี่เขาเรียกว่าบีบแตรบอกขอบคุณครับ ที่ให้ผมไปก่อน
อ๋อ นึกว่าแต่ว่าบีบแตรฮู้จัก เฮ้ย มันบอกว่าเลี้ยวซ้าย จุดหมายเฮาอยู่ซ้ายมือพี่น้อง ซ้ายนี่บ่ เงยทางแม่ เป็นตาได้จูงแท้ตี๋ ตี๋ เจ้าของคือกล้าเข้ามา ทางเฮ็ดใหม่เด้นี่ตี๋
บ่เป็นหยัง
ตี๋ เอาตี๋แหม ตี๋ รถอย่ามาติดอยู่กลางทางเด้อ อุ๊ย แม่นไปได้อีกทางอื่นบ่
จักเดียว
แล้วเจ้าของมาเฮ็ดหยังซั่น โอ้ เห็นแล้วอุ่นใจแล้ว รถวินมาดึงเอาเด้อ อุ่นใจแล้วพี่น้อง เหลียวเห็นรถวินแล้ว โอ้ เหลียวเห็นเทรลเลอร์แล้ว
จวดจักหน่อย
โอ้ เอาละบาดเนี่ย ตี๋เล็ก ตี๋เล็กสายจวด
เกือบอยู่แล้วว่าหั่น
ทางแม่อีพ่ออีแม่เอ้ย
ฝนแฮงวะ
ขากลับเฮาได้สิออกได้ตี๋ ฮะ ขากลับเฮาได้สิออกได้ เอาเหยียบ เหยียบ เหยียบแฮง โอ้ เบิดหม่องไปละ
ใส่รถ
บ่รู้ ใส่ทีมงาน
ตำบลหนองตอ อำเภอ
เห็นแต่รถบ่เห็นทีมงาน
ทุ่งนาโอก บ้านหนองตอ ตำบลทุ่งนาโอก
เอาเว้าเบิ่ง
บ้านหนองตอ ตำบลทุ่งนาโอก อำเภอเมืองยโส
ทางไปส่งเสบียงทีมงานพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากย์ ดีแต่รอด รอดแบบน่ากลัวแฮงเบิ่ง เดี๋ยววุ้นสิให้หันหลังไปเบิ่ง สภาพทางมาส่งเสบียง แต่ว่าบ่ทันได้เห็นหน้างาน เห็นแต่รถ แต่ว่าบ่เห็นคนเลย
รถอยู่ทางไหนครับ ทางนี้เลยบ่ อยู่ไสล่ะ
นี่เป็นเสบียงทีมงานพี่น้อง กินพออยู่ท้องก่อน รถขึ้นจั่งไปกินบ้านเฮา ได้ไก่ ได้ปลาดุก ได้ข้าวเหนียว แต่ว่าทีมงานอยู่ไสบุ ทีมงานว่าไปขนไม้อยู่แล้ววะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ทีมงานอุ่นใจได้ ถ้ามีตี๋เล็กกับวุ้นเส้นมานำ เรื่องกินบ่ต้องห่วงพี่น้อง ไว้ไปลุ้นกันคลิปหน้าว่าเขาสิไปต่อจั่งใด แต่ว่าคลิปนี้นี่พาเอาเสบียงมาส่งทีมงานนะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ